บอสชาตรีใจดี ปรับราคาถ่ายทอดสดใหม่ คนไทยต้องได้ดู ก่อนรับชมคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้เราด้วยนะครับ พักยกสองสี่ครบจบทุกความมัน พักยกสองสี่ครับ หลังจากมีประกาศเปิดให้ซื้อ Pay-per-view หรือการจ่ายเงินเพื่อรับชมในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพื่อเป็นการรับชมการถ่ายทอดสดในศึก วัน หนึ่งหกห้า ที่จะจัดขึ้นที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้ ล่าสุด บิ๊กบอสชาตรีสิทธิ์ยอดธงออกมาประกาศปรับ Pay-per-view ด่วนเป็นราคา เก้าสิบเก้า บาท เพื่อให้แฟนกีฬาการต่อสู้ชาวไทย สามารถรับชมการแข่งขันครั้งสำคัญนี้ได้อย่างทั่วถึง สำหรับศึก วัน หนึ่งหกห้า มีไฮไลท์สำคัญที่หลายคนต่างตั้งตารอ นั่นคือการชิงแชมป์โลก วันคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท ระหว่างซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า เจ้าบัลลังก์ชาวไทย และผู้ท้าชิงซุปเปอร์สตาร์เจ้าถิ่น ทาเครุเซกาวะ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งตัวแทนนักกีฬาไทยอย่างสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องจะเปิดศึกมหากาพย์ภาคหกดวลหมัดกับคู่ปรับเก่ามารัตกิกอเลียนในกติกาคิกบ็อกซิ่งแคทเวทอีกด้วย โดยหลังจากการปรับ Pay-per-view ล่าสุด ผู้ที่ซื้อ Pay-per-view ไปแล้วในราคาเดิมจะได้รับเงินส่วนต่างคืนเข้าสู่ระบบที่เลือกชำระไว้ภายใน สิบสี่ วันทำการ ก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนไทยเราเลยนะครับจากราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือเพียงราคา เก้าสิบเก้า บาท ราคานี้ไม่ต้องลังเลแล้วครับ จากตอนแรกที่มองว่ามันช่างแพงเหลือเกิน เพราะมีคู่มวยไทยแค่สองคู่ กลายเป็นราคาสบายกระเป๋ากันเลย อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะครับ แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกับไฟท์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ พิมพ์บอกเราได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ แอดมินขอวอนมือน้อยๆ ของพี่ๆน้องๆคอมวย ช่วยกันกด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ คนดูคลิปแอดมินหนึ่งคลิปมีแค่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองที่กด Subscribe ให้เรา ปวดใจมากเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่องสำหรับเดือนนี้ พักยกสองสี่ ครบจบทุกความมัน พักยกสองสี่ครับ